มีการแบนฮะเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยมีการแช่แข็งทรัพย์สินต่างๆของรัสเซียที่เก็บอยู่ที่ยุโรปเนี่ยแค่แช่แข็งเอาไว้แถวบ้านก็ได้ยึดไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัสเซียเนี่ยก็มีมาตรการตอบโต้นะครับล่าสุดแช่แข็งเช่นเดียวกันนะฮะประมาณ800ล้านยูโรเป็น asset ของธนาคารดังๆใหญ่ๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น Deutsche Bank Commerzbank แล้วก็ UniCredit นะฮะสามธนาคารใหญ่เนี่ยโดนยึดเงินนะฮะรวมกันก็ประมาณ800ล้านยูโรทางมอสโกเนี่ยก็มีการออกมาตอบโต้บอกว่านี่คือมาตรการการตอบโต้เพราะว่าคุณยึดของพวกเราเราก็จะยึดของคุณเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกนะโลกที่ใช้การเงินมาเป็นอาวุธกันแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอกแล้วก็ไอ้ระบบการเงินเนี่ยมันก็จะเสื่อมถอยมันจะล่มสลายผมกลับมองว่าทำกันแบบเนี้ยนะฮะสุดท้ายมันจะไม่มีสกุลไหนดีกันหมดเพราะว่าดอลลาร์ถือได้ไหมพอถือดอลลาร์แล้วก็เดี๋ยวถ้าผิดใจกับอเมริกาก็โดนคืออะไรอะไรก็โดนอย่างเงี้ยสมมตินะมันจะมีปัญหากันนะสิในเมื่อถ้าเกิดดึงการเงินเข้ามาเป็นเกมสงครามกันแล้วเนี่ยความทำในการถือมูลค่าเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงแล้วก็ไม่ผลดีกับระบบเงิน fiat เองนะฮะแล้วก็นี่แหละก็คืออีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ผลักดันให้พวกสินทรัพย์ที่ต่อต้านเงินเฟ้อหรือเก็บรักษามูลค่าอย่างทองคำรวมไปทั้งบิตคอยน์เนี่ยที่ขึ้นมาตอนนี้ก็จะ all time high แล้วเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ในอนาคตอาจจะไปกันต่อหรือเปล่าเพราะว่ายังแบนกันไม่จบเลยนะฮะน่าคิดเหมือนกันสำหรับประเด็นนี้